หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอนเตาอั้งโล่
แม่จ๋าถ่านมาแล้วจ้า
หนูจีนวิ่งถือถ่านที่เพิ่งไปซื้อมาจากร้านขายของชำมาให้แม่ที่ครัวหลังบ้าน โดยมีหนูจาเดินตามมาติดๆ แม่รับถ่านจากหนูจีนแล้วจัดแจงจุดไฟ เพื่อที่จะทำอาหารในเย็นนี้ ทำไมบ้านเราถึงไม่ใช้เตาแก๊สล่ะจ๊ะแม่ หนูจาถามแม่ขณะที่เห็นแม่กำลังพัดไฟในเตาให้ลุกไหม้ แม่ถนัดใช้เตาถ่านแบบนี้มากกว่าจ้ะ แม่พูดพร้อมส่งยิ้มให้เด็กน้อย แล้วเล่าให้เด็กๆทั้งสองคนฟังว่า เตาถ่านอยู่คู่ครัวคนไทยมาหลายยุคหลายสมัย แม้ว่าในวันนี้ทุกครัวเรือนจะมีเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าเข้ามาทำหน้าที่ให้ความร้อนในการปรุงอาหารแทน แต่ความหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของเตาถ่านก็ยังไม่มีอะไรมาทดแทนได้ แม่หันไปหยิบกระทะที่แทบจะไม่มีความเงาของเหล็กหลงเหลืออยู่ บ่งบอกถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานของกระทะใบนี้ เตาถ่านแบบนี้เรียกอีกชื่อว่าเตาอั้งโล่ แม่พูด
ชื่อจีนจีนนะ สงสัยจะมาจากเมืองจีนแน่ๆเลย
หนูจีนพูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้ม แม่จึงเล่าต่อไปว่า เตาอั้งโล่ได้รับแบบอย่างมาจากประเทศจีน รูปร่างคล้ายถังปากกลมผายออกเล็กน้อย ก้นสอบผนังเตาหนาประมาณ2 นิ้ว ด้านหน้าจะเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเสมอพื้นเตา เพื่อที่จะเป็นช่องให้อากาศเข้าหรือใช้พัดในการโบกให้ลมเข้า เพื่อเข้าไปเร่งให้ไฟลุกแรงขึ้น ช่องปากเตานี้มีฝาสำหรับปิดกั้นไม่ให้ขี้เถ้าปลิวออกมานอกเตา ปากเตาทำเป็นจมูกเตาสำหรับก้นหม้อ3 ปุ่มสูงขึ้นจากปากเตาเล็กน้อย เพื่อยกก้นภาชนะให้พ้นปากเตา เพื่อเป็นการระบายอากาศช่วยให้ไฟลุกได้ดีขึ้น ช่องระบายอากาศนี้มีฝาปิดทำด้วยดินเผา ภายในเตาระหว่างปากเตากับก้นเตาจะมีรังผึ้งหรือตะกรับ ซึ่งทำด้วยดินเผาเป็นแผ่นกลมเจาะรูเรียงกันเพื่อให้ขี้เถ้าร่วงลงไปก้นเตาและเป็นช่องให้อากาศถ่ายเท หยิบจานให้แม่หน่อยสิจ๊ะ แม่พูดกับหนูจา หนูจายื่นจานใบใหญ่ให้แม่ กลิ่นปลาทอดหอมจนท้องของเด็กทั้งสอง เริ่มส่งเสียงเตือนว่าถึงเวลาของมื้ออาหาร ตอนนี้มันไม่สำคัญหรอกว่าแม่จะใช้เตาถ่านหรือเตาแก๊ส เพราะอาหารทุกๆจานจากฝีมือของแม่นั้น อร่อยทุกจาน